อันนี้ก็คืออันมาม่าเกาหลีเนาะจ้ะสูตรเผ็ด เดี๋ยวสะบึงสีลวกแล้วก็สิใส่เครื่องลงไปเลยจ้ะ อันซองนี้55 บาทเนาะจ้ะปกติอันที่เผ็ดสูตรเผ็ดคูณ2มันสิ48 บาท โอเค ไปลวกแล้วก็ใส่เครื่อง กินกันเลย ไปจ้ะ สวัสดีจ้า หากตื่นหากตื่น อันพอตื่นแล้วก็คิดอยากแบบว่า เผ็ดเผ็ดแซ่บๆหน้าก็เลยไป ลวก มาม่าสูตรเผ็ดนะจ๊ะมาม่าเกาหลี ซาบุญเคยกินแต่แบบว่า สูตรเผ็ดคูณ2อะ คืออันนั้นกินแบบว่าน้ำตาไหลอะ แต่อันนี้สูตรเผ็ด ซาบุญก็ยังบ่ทันได้เคยกินเนาะเพิ่งสิมาลองนี่แหละจ้ะ อันเห็นสีสันก็ สยองแล้วอะ กินพริกแบบว่ามาเต็มเลยอะ มาเลยจ้ะมื้อนี้ง่ายๆสบายๆมากินน้ำซาบุญ แกมผัก คะน้า คำแรกรู้เรื่อง ก็เป็นยังเราอยากกินแต่แนวแบบว่า เผ็ดๆแซ่บๆ อะไรคะ หนูล็อกไว้อยู่จ้ะ น้ำสบู่แล้วมา ลูกสาวก็ฮ้องไห้อยู่ <laughs> บ่ไหวแล้วจ้ะ คำสุดท้ายจะไปเบิ่งลูกนำ แล้วสาวผึ้งสิแอบไปค่อยๆ กินคนเดียว แล้ว